กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการนำเสนอสินค้าจากทาง BestConveyorCenter นะครับ คลิปนี้เราก็จะมานำเสนอตัว Coupling แบบนึงนะครับ ก็คือ Coupling ตระกูล NK Crown นะครับผมก็คือใครที่กำลังมองหา Coupling ไปใช้กับงานมอเตอร์งานเกียร์เนี่ยก็ ลองดูตัวนี้ครับตัว Coupling ตระกูล NK นะครับผมเราก็มีจัดจำหน่ายหลายขนาดหลายหน้าแป้นนะครับผมและนี่ก็คือตัวอย่างที่เราเอามาให้ดูกันนะครับ นี่เลย นี่ครับขนาดก็ใหญ่มากค่อนข้างหนักเลยนะครับ นี่เห็นไหมฮะนี่นะครับ นี่นะครับผมแล้วก็ตัว coupling เนี้ยสามารถที่จะถอดได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะถอดแยกส่วนให้ดูนะ นี่ผมก็แยกชิ้นส่วนให้ดูกันแล้วนะครับ นี่ก็คือมันจะสามารถถอดออกได้นะครับผมเพื่อจะเอาไปประกอบกับงานมอเตอร์และงานเกียร์นะครับนี่นะฮะ มันก็จะมีสกรูต่างๆนะครับ <coughs> ออกมานะครับผมนี่ นะครับประมาณนี้นะครับผมกับ coupling ตระกูล NK ข่าวที่เรามีจำหน่ายนะครับผมก็หากใครสนใจนะครับผมก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางอีเมล Line Facebook แล้วก็ทางเว็บไซต์ bestconveyorcenter.com ของเรานะครับผมก็จะมีฝ่ายขายนะครับผมคอยให้คำแนะนำ คอยให้คำปรึกษาคอยตอบคุณลูกค้านะครับผมนะก็ขอฝากสินค้าตัวนี้ไว้ด้วยนะครับผมก่อนจากกันไปขอฝากสโลแกนไว้เช่นเคยนะครับผม Best Conveyor Center สินค้าโรงงาน แนะนำโดยวิศวกรขอบพระคุณที่รับชม สวัสดีครับ